จะไปลงเรือค่ะ เราจะไปดูวัดใต้น้ำกัน วัดจมน้ำ รอบ4 โมง
ขึ้นด้านหน้าก็ได้ด้านข้างก็ได้
ด้านข้างด้านหน้าด้านนี้ดีกว่า อาชึบ อึ๊บ เราอยู่ตรงกลางเนี่ย อึ๊บ
ลูกค้ากี่ท่าน
เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมไหม พร้อมก็ได้ ถึงแล้ว วัดใต้น้ำอะไร
วัดนี้ก็จะชื่อวัดวังวิเวการามนะครับ จะเป็นวัดเก่าของวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ
อืม
วัดใหม่ของวัดนี้จะย้ายไปอยู่ด้านหลังนู่นนะครับพี่ที่เป็นเจดีย์ทองที่เราผ่านมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อ อ๋
ครับผมตรงนี้จะเป็นวัดเก่าครับ
อ
คือเมื่อก่อนหมู่บ้านอำเภอสังขะก็จะอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับ อยู่ในน้ำนี่เลยนะครับ
อืม
เมื่อก่อนน้ำมันไม่ได้เยอะแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแค่ร่องน้ำเล็กๆนะครับ แต่พอเขาต้องสร้างเขื่อนกั้นน้ำอะครับ เขาต้องกักเก็บน้ำตรงนี้ครับ เอาไว้ใช้ครับ
อืม
น้ำมันเลยท่วม ชาวบ้านเมืองหมดเลยครับ ชาวบ้านเลยต้องอพยพย้ายขึ้นไปฝั่งนู้นกันนะครับ ขึ้นที่สูงกัน
โอ้
แต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยครับ ก็ยังมีหมู่บ้านมอญยังอาศัยอยู่นะครับพี่ ก็จะเป็นหมู่บ้านเก่านะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ
วัดนี้ก็คือถ้าเกิดว่าจะช่วงแห้งช่วงประมาณเมษาใช่ไหม
ใช่ครับเมษาก็จะเริ่มเดินได้ครับพี่ เมษาพฤษภามิถุนาครับ
อืม
ก็จะแห้งเดินได้หมดเลยครับตรงนี้ครับ
แต่อันนี้เรามาเร็วไปหน่อย ยังไม่แห้งพอ
ใช่ครับ
อื
อันนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะพี่
ม หอระฆัง
หอระฆังวัดนะครับ
หอระฆังของวัดนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้ามาช่วงตุลาพี่ระดับน้ำขึ้นไปครึ่งหลังคาน้ำตาลนี่เลยนะครับ
โอ
ก่อนห้น้านี้ครับ อันนี้ก็น้ำก็จะลดลงเลยลดลงมาเรื่อยๆอะครับ
อ๋อ
จนกระทั่งฝนตกอะครับ น้ำถึงจะขึ้นใหม่อะครับพี่
โอ
เพ้ราะอันนี้เราอยู่ข้างในเขื่อนนะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์
อืม
บริเวณนี้ก็จะเป็นเขตวัดหมดเลยนะครับ วัดหลวงพ่ออุตตมะ
เนี่ยค่ะ วัดเก่าของหลวงพ่ออุตตมะ ตอนนี้ยังเดินไม่ได้นะคะ เห็นแค่ครึ่งเดียว ว้าว
นะครับ เพราะว่าข้างในโบสถ์จะสูงกว่าด้านนอกอะครับ
ข้างในโบสถ์นี้ได้แล้วเหรอ
อีกประมาณเมตรเมตรนิดๆนะครับ
อืม
ก็จะเดินได้แล้ว
ข้างในสูงกว่าเอออ๋อเออ
ข้างนอกจะอยู่ต่ำกว่าครับ โบสถ์จะยกระดับขึ้นมานิดนึงอะครับพี่ประมาณครึ่งชั้นนะครับ
อืม อุ้ยแต่พอมองอย่างนี้ก็ดูสวยดูนะครั้งที่แล้วเดินเอาก็เลยไม่ค่อยได้สังเกต
ครับผม
ดูสวย ตรงนี้เสพเป็นกำแพงโบสถ์ ตรงนี้เป็นด้านหน้า
เพิ่งจะโผล่
นี่มัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์น้อย ไปต่อนะคะ
ครับ
ลุยหมีพร้อมไหม ไม่พร้อมร้อน <laughs> น้ำจะมีทั้งหมด3สายหลัก
ใช่ครับ สายมือที่มีแพหลังคาแดงๆเนี่ยครับ
ๆอืม
สายแรกจะเรียกว่าแม่น้ำบีคลี่บีคลี่จะไหลมาจากพม่านะครับ
อืม
ส่วนเส้นที่เรามาครับจะเรียกว่าซองกาเลีย อันนี้ก็ไหลมาจากพม่าเหมือนกันครับต้นน้ำอยู่ที่พม่านะพี่สองเส้นนะครับส่วนอีกเส้นอยู่ขวามือนะครับอันนี้จะเรียกว่าแม่น้ำลันตีครับ
อืม แม่น้ำลันเต
ลันตีจะไหลมาจากทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับอันนี้จะเป็นแม่น้ำไทยแล้วครับ ไหลมาจากจังหวัดตากอ่ะพี่
อืม
สามสายเนี่ยครับไหลมาบรรจบกันบริเวณตรงกลางเนี่ยครับ
อืมตรงกลาง
เขาเลยเรียกกันว่าแม่น้ำสามประสบอะครับ
สามประสบไหลมาตรงนี้
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยนะครับพี่
อ๋อ
แล้วก็ไหลไปเขื่อนวชิราลงกรณ์
อ๋อ
จากเขื่อนก็ปล่อยไปไซโยกเมืองกาญออกแม่กลองนั่นเลยครับ
อ
อันนี้เราอืยู่ต้นน้ำแควน้อยครับพี่
ม อ๋อ เออ
เก่าเหมือนกันนะครับ
เอ๊ะวันนี้ชื่อวัดสมเด็จ
ใช่ครับ
ต้องเดินขึ้นไปเท่าไหร่นะ
ประมาณ150 เมตรครับพี่
150 เมตร
วัดนี้จะเป็นวัดของคนไทยนะครับ
อ๋อ
พระสมเด็จขาเข้าสังขะพี่เห็นพระนอนใหญ่ๆไหมครับ ที่มีพระอยู่ข้างทางเยอะๆอะครับ
อืม ค่ะ
ขาเข้าอะครับวัดนี้จะเป็นวัดเก่าของวันนั้นแล้วพี่เขาย้ายไปนู่นแล้วครับ
อ๋อ
นี้เขาปล่อยร้างไปเลยนะครับ อันนี้ชาวบ้านแค่มาขายของเฉยๆครับพี่ตกเย็นก็กลับ
อืม
ฝั่งครับผม
อ๋อ โอเค คนเรามาถึงวัดสมเด็จเก่าแล้วนะคะ เป็นวัดเดียวที่น้ำท่วมไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะปล่อยให้ล้างเนาะ ที่น้องเขาบอก แต่เราต้องใช้พลังงานในการเดินนิดนึง ลุยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปไหว้ในโบสถ์นะคะ ไปค่ะ ทุกคนคือแบบเป็นโบสถ์ที่แบบ มีความเก่าแล้วก็ดูมีความสวยงามนะ เพราะว่ารากต้นไม้อะไรเนี่ย คือเขามาเกาะโบสถ์หมดเลยอะ สวยมาก โบสถ์เก่านะคะ เดี๋ยวเรามาขอพรกันนะคะทุกคน อันนี้ของเคมีค่ะ ทุกคนคะมุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะ นี่ก็จะมีรากไม้เก่าๆ
ตรงนั้นก็เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ เฮ้ยเอ๋เรือเราลำไหน
ตรงนี้สวยมากเลยนะ คือแบบวิวดีมากเลยอ่ะ
เป็นต้นกำเนิดของ แม่น้ำแควนะครับ
ใช่ เมื่อกี้เขาเล่าให้เราฟัง เราเพิ่งรู้ อ๋อ
ขี้เหยียบขี้เลย
ชื่อ ชื่อ ชื่อ
ไปเดี๋ยวเราไปต่ออีกวัดหนึ่ง
พี่ครับอีกวัดหนึ่งก็จะอยู่ตรงเสาธงเนี่ยครับพี่
เสาธง
วัดนี้จะชื่อวัดศรีสุวรรณนะครับ
อยู่ตรงไหนอะ
จะเป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงนะครับพี่
เนี่ยเหรอเหลืองๆเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อที่บนบกก็มีใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่อันนู้นจะเป็นวัดใหม่ครับอันนี้จะเป็นวัดเก่าอันนี้เขาปักจากยอดโบสถ์ขึ้นมานะพี่
ยอดโบสถ์
อันนี้สามารถมองเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ลองสังเกตนะครับเดี๋ยวรอเรือเข้าใกล้กันครับ เพราะว่าใกล้จะโผล่แล้วเหมือนกันครับอีกประมาณสักไม่ถึงเมตรแล้วพี่
นี่ไง
นี่เห็นแล้วทุกคน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโผล่มาแล้ว
นี่เป็น
ปีนี้น่าจะเดินไม่ได้นะครับพี่วัดเนี้ยครับเพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่เลยครับน่าจะเจอได้แค่ประมาณครึ่งโบสถ์นะครับ
หลังคาโบสถ์
อ๋อ เสา
พี่ระวังนะครับ
เออแต่ได้ไปทุกคน
มี
ที่เรือที่หรือว่า
วัดศรีสุวรรณ
วัดศรี
สุวรรณ
ถึงจะไปสามวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่พักแล้ว ลุย
ตรงนั้นเป็นวัด วิเวการามหลังใหม่ครับอยู่ข้างบนที่มี พระพุทธเจ้าอยู่บนภูเขานะครับ อันนี้สะพานมอญครับ ฝั่งโน้นสะพานแดง ฝั่งโน้นจะเป็นสะพานแดงครับ
เหมือน
ถึงแล้วแพลุงบุญ
สวยนี้